หนึ่ง เดือนจะมีค่าสมาชิก AIA Vitality Plus กับ Virgin Active เนี่ยอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาทเอง ยังไม่ถึง สองพันห้าร้อย เลยครับ ได้คลับที่ Luxury ขนาดนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATIVAT ครับ และแน่นอนครับยังอยู่กับแบงค์ AIA เหมือนเดิมนะครับสำหรับ อี พี นี้นะเราจะมาพูดถึงเรื่องของส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับจิมในพันธมิตรของชาว AIA Vitality ของเรา บอกก่อนว่า จิมในพันธมิตรของเราเนี่ยเริ่มมีเยอะขึ้นมากๆแล้วนะครับผมในตอนแรกๆนะที่เริ่มต้นโครงการ AIA Vitality เนี่ยเรามีสมาชิกที่เป็น จิมในพันธมิตรของเราก็คือ Fitness First นะครับแล้วก็ Absolute Gym นะครับผมในประมาณปีปลายปี สองพันสิบห้า ปี สองพันสิบหก ที่เริ่มมีโครงการเนาะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับปี สองพันยี่สิบ เรามี Celebrity Fitness เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งคลับเนาะอ่ะเอาคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับ Virgin Active นะ Virgin Active นะครับถือว่าเป็น Luxury Fitness Club นะครับที่มีเครื่องเล่นที่ทันสมัยแล้วก็เยอะมากๆด้วยนะครับผมในแต่ละคลับเนาะแล้วก็มีโซนสำหรับการมานั่งทำงานมี Workspace ให้นะบางที่สามารถจองห้องประชุมเล็กๆได้ด้วยเนาะมีโซน relax ให้ด้วยนะครับผมโซน relax ของเขาก็ทำออกมาได้ดีเลยเหมือนเราเดินเข้าไปใน Wellness Center อะไรประมาณนั้นเลยนะครับก็มีห้อง steam ให้นะห้อง steam เนี่ยจะเป็น steam ร้อนแล้วก็ steam เย็นนะครับผมแล้วก็มี สระสปาให้ด้วยนะคะใกล้กับจากุซซี่ครับเวลาเราเล่นหลังเล่นอะไรหนักๆมาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะไปให้น้ำมันนวดได้นะในสระสปานะหรือว่าจากุซซี่เนี่ยนะครับแล้วก็สำหรับเครื่องหอมนะครับไม่ว่าจะเป็นโลชั่นนะครับผมครีมอาบน้ำนะครับผมน้ำยาสระผมแล้วก็ครีมนวดผมเนี่ยก็จะใช้แบรนด์ของปันปุริทั้งหมดเนาะที่ออกแบบมาสำหรับ Virgin Active โดยเฉพาะนั่นเองนะครับผมโอเค นอกจากที่จะมีเครื่องเล่นที่ทันสมัยแล้วมี Workspace แล้วมี โซน relax แล้วเนี่ยก็ยังมีกิจกรรมแบบ outdoor ด้วยนะครับอย่างเช่นมี สนามฟุตซอลด้วยในบางคลับนะอย่าง หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยเขามีสนามฟุตซอลมีสนามวอลเลย์นะมีโซน playground นั่นแหละนะครับผมก็มี functional training มี functional โซนที่แบบว่าจัดเต็มมากๆทั้งฟลอร์เลยนะครับผมแล้วก็มีสระว่ายน้ำให้ด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะที่ผมตัดสินใจให้มันเป็นสมาชิกของ Virgin Active ก็คือมีกิจกรรมปีนหน้าผาจำลองด้วยซึ่งมันมีความท้าทายด้วยนะมีความยากง่ายแตกต่างกันไปมันท้าทายเนาะเวลาเรามาเล่นเรามาออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ได้แค่มายกลูกเหล็กนะเรามีกิจกรรมที่ให้ทำให้ท้าทายอีกเยอะเลยนะครับผมเราก็มาลองดูก็แล้วกันนะครับมันมีอีกเยอะมากเลยนะครับผม โอเคเรามาดูในส่วนของราคากันบ้างนะครับผมในส่วนของราคาเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดเปรียบเทียบระหว่างราคาของสมาชิกปกติราคาสมาชิกที่ใช้โปรแกรม AIA Vitality และ AIA Vitality Plus นะครับโดยที่เราจะใช้สัญญาแบบ Go Getter นะครับในการที่จะมาพูดในวิดีโอนี้เนาะเพราะว่าสัญญาแบบ Go Getter เนี่ยสามารถที่จะเล่นได้ทุกคลับทุกสาขานะครับเข้ากี่โมงก็ได้เข้าช่วงเวลาไหนก็ได้นะครับและที่สำคัญไม่มีสัญญาผูกมัดใดๆทั้งสิ้นเนาะจะเล่นไปสัก เจ็ดแปด เดือนแล้วก็อ่ายกเลิกอะไรเงี้ยก็ได้นะครับผมแต่ว่ายังไงยังไงแล้วอ่ะผมเชื่อว่า คนที่รักสุขภาพทุกคนนะครับออกกำลังกายกันอยู่แล้วเนี่ยไม่ไม่มาเล่นเล่นๆหรอกมาเล่นจริงจังนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เล่นกันเป็นยาวๆเลยนะครับผมอ่ะสัญญาแบบ Go Getter นะครับผมก็จะเล่นได้ทั้งหมด แปด คลับเลยนะครับทั้งหมดเลยนั่นก็คือ Empire Tower นะครับผม Siam Discovery นะครับแล้วก็อ่า emquatier นะครับผมแล้วก็ยังมีที่ สองศูนย์แปด Wireless Rose ด้วยนะครับผมสี่คลับนี้นะครับจะมีชุดออกกำลังกายให้นะครับมีบริการผ้าขนหนูผืนเล็กผืนใหญ่นะครับผมแต่คลับ Empire คลับ emquatier แล้วก็สยามดิสเนี่ยถือว่าเป็น classic club เนาะเขาก็จะมี Facility ที่ครบครันมากๆเลยเหมือนที่แบงค์พูดมาเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็อีกสามคลับนะครับก็คือคลับที่ศูนย์การค้า หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับผมสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็ Central Festival Eastville นะครับแล้วก็ Central Festival เชียงใหม่สามคลับนี้นะครับจะไม่มีบริการชุดออกกำลังกายให้แต่มีบริการผ้าขนหนูผืนเล็กผืนใหญ่ให้นะครับผ้าคลุมอาบน้ำให้นะครับผมแล้วก็อีกคลับหนึ่งนะถือว่าเป็น lifestyle club นะครับนั่นก็คือ Central Plaza Westgate นะครับแถวแถวนนทบุรีเนาะตรงนี้จะไม่มีบริการชุดออกกำลังกายให้แล้วก็ไม่มีบริการผ้าขนหนูให้ด้วยนะครับต้องเตรียมมาเองมีล็อกเกอร์ให้แต่ก็ต้องเตรียมแม่กุญแจไปเองด้วยนะครับสำหรับสาขานี้ทีนี้เรามาดูในส่วนของราคากันบ้างนะครับผมราคานะครับของคนแบบปกติก่อนเนาะสมาชิกปกติเนี่ยจะเก็บเป็นรอบบิลนะครับหนึ่งรอบบิลมีสิบสี่วันเพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนก็คือมีสองรอบบิลนะครับทุกคนหนึ่งรอบบิลของเขานะครับของคนปกติเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับผมอ่ะพูดเป็นตัวเลขกลมๆนะแต่ว่าที่โชว์ขึ้นตามสไลด์เนี่ยจะเป็นตัวเลขที่สุทธิแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสมาชิก Virgin Active ของคนปกติอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทนั่นเองนะจุกๆอยู่เหมือนกันนะเกือบๆ ห้าพัน นะครับแต่ถ้าเทียบ Facility แล้วเนี่ยก็คุ้มมากที่จะจ่ายนะครับอ่ะโอเคถ้าเป็นแบบ Vitality บ้างครับสำหรับสมาชิกแบบ เอ เอ Vitality เนาะก็จะได้รับส่วนลดไปเลยครับทุกรอบบิลนะครับลดไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะตัดบัตรเครดิตของเราลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาเดิมเพราะฉะนั้นราคาของคนปกติ สองพันสี่ร้อย ใช่ไหมครับของ เอ เอ Vitality ทุกรอบบิลก็จะเหลือ รอบบิลละ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนั่นเองนะครับผมโอ้โหคุ้มมากๆเพราะว่าหนึ่งเดือนเราจะมีค่าสมาชิก Virgin Active ของโปรแกรม Vitality อยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนั่นเองครับผมโอ้โหถือว่าเป็นราคากลางๆเลยนะครับสำหรับคนที่จะเล่นฟิตเนสใน รูปแบบนี้เนาะก็ถือว่าคุ้ม มากๆแล้วนะครับผมสำหรับ เอ เอ Vitality นะครับลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราว่าคุ้มแล้วนะเรามาดู เอ เอ Vitality Plus บ้างนะ เอ เอ Vitality Plus นะครับก็จะเป็นโปรแกรมใหม่เนาะที่เพิ่มขึ้นมาในปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกันนั่นก็คือต้องมีการซื้อเพิ่มเติมขึ้นมานะครับจาก เอ เอ Vitality ปกติเนาะก็จะจ่ายเพิ่มขึ้นไปเป็น อรอบปีนะเป็นรายปีนะครับเป็นปีละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทแต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากๆเลยครับเพราะว่า เอ เอ Vitality Plus เนี่ยจะได้รับเงินคืนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสถานะ Vitality Silver Gold Platinum ขึ้นไปได้เท่ากัน สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ จากไหน จากราคาของราคาสมาชิกปกติก่อนรวม แวต นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่ง รอบบิลนะ นอกจากที่ได้รับส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ แล้วเนี่ย ได้เงินคืนอีก สองร้อยยี่สิบสี่ บาทนะ เพราะฉะนั้นคุ้มมากนะครับ หนึ่ง เดือนได้เงินคืนอีก สี่ร้อยห้าสิบ บาทอะ สี่ร้อย สี่ร้อยสี่สิบแปด บาทเนาะ โห คุ้มมากๆนะครับ ก็เท่ากับว่าถ้าเราเอาเงินคืนไปลบออกนะ เอาเงินคืนไปลบราคาสมาชิกออกเนี่ย หนึ่ง เดือนจะมีค่าสมาชิกที่เป็น AIA Vitality Plus กับ Virgin Active เนี่ยอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาทเอง ยังไม่ถึง สองพันห้าร้อย เลยครับ ได้คลับที่ Luxury ขนาดนี้ โอ้โห คุ้มมากๆเลยใช่ไหมครับ สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ อยากจะลองเปลี่ยนแบบประกันของคุณเป็น Vitality ดูนะ ลองมาปรึกษาแบงก์ เอ เอ ได้นะครับ ตาม คิว อาร์ Code ที่โชว์ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าแอดไลน์มาก็ได้นะครับ แบงก์ เอ เอ ตรงตัวเลยนะครับผมเข้ามาสอบถามแล้วก็คุยกันได้นะครับ และใครนะครับอยากจะเข้ามาอยู่ใน community ของเรานะ มาพูดคุยมาศึกษาข้อมูลกันก่อนนะ สามารถเข้ามาอยู่ใน community ของ Discord ได้นะครับ เพราะว่าใน Discord นะครับจะแบ่งเป็นห้องๆเนาะ คุยกันหลายๆเรื่องเนี่ยจะได้ไม่สับสนนะครับผม เพราะว่าในช่อง ATIVAT เองก็จะพูดถึงเรื่องของ AIA Vitality ประกันสุขภาพ ประกันควบการลงทุน Unit Link แล้วก็เรื่องของต้นไม้เรื่องของบล็อกเชนนะเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าเข้าในกลุ่ม Discord เนี่ยเราก็จะสามารถจำแนกแจกแจงหัวข้อได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับผม แต่ถ้าใครไม่ถนัดก็จะมีกลุ่ม ไลน์ ให้ด้วยเหมือนกันนะครับ เข้ามา joining กันได้ทุกแพลตฟอร์มมีคนตอบคำถาม เดี๋ยวแบงค์คอยตอบคำถามให้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับแต่ถ้าใครอยากจะมาทดลองเล่นในส่วนของ Virgin Active ก่อนเนี่ยก็สามารถเข้ามาทดลองได้นะ ก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าจอนะครับ เพื่อที่จะทำการลงทะเบียนก่อนนะที่จะเข้าไปทดลองเล่น เพราะว่าแต่ละสาขาเนี่ยเขาให้ระยะเวลาในการทดลองเล่นเนี่ยไม่เท่ากันนะครับผม ก็คือมันเป็น referral program ของ Virgin Active อยู่แล้วนะครับ ถ้าใช้ลิงก์ของผมในการลงทะเบียนเนาะ เวลาเราไปลงทะเบียนแล้วก็ไปทดลองเล่นปุ๊บ แล้วก็เผลอใจสมัคร ไม่ว่าจะสมัครแบบปกติหรือว่ามีประกันนะครับ ก็จะได้รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับบิลแรกที่เราจ่ายแน่โอ้โห คุ้มมากๆเลยใช่ไหมครับผม อ่ะ โอเค ครับผม แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับ ขอขอบคุณสถานที่ดีๆที่ให้เรามานั่งทำ Vlog ตรงนี้นะ นั่นก็คือร้านกาแฟ Modernism นะครับผม เป็นร้านกาแฟแนว Architect Art นะ ที่มีกลิ่นอายของความเป็นสถาปนิกแบบ Modern Modern นะครับผม เข้ามานั่งจิบกาแฟนั่งคุยงานแบบชิลๆสบายๆได้นะครับ กาแฟอร่อยมากนะครับผม แล้วก็ขนมที่ขึ้นชื่อของร้านก็จะเป็นเค้กหน้าไหม้นะครับผม อร่อยมากๆเลย เจ้าของทำเองทุกเมนูด้วยนะครับผม ลองมาชิมลองมาชมกันดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแบงค์ต้องขอตัวไปออกกำลังกายแล้วนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ